ครับสวัสดีครับพี่เพื่อนนะครับ อยู่กับผมบุญส่งไมโครนะครับนะฮะ สวัสดีไปถึงเพจบุญส่งไมโครด้วยนะครับ นะฮะ วันนี้เราก็อยู่หน้างานที่ขุนศรีครับ วันนี้หน้างานนี้ก็เป็นหน้างาน ถมดินท้องคานนะครับ ตรงนี้พื้นที่ก็ประมาณ200ตารางวานะครับเนี่ยตอนนี้เราก็ปรับ ท้องคานให้ช่างแล้วครับนี่นะฮะก็คุยกับ ทางช่างใหญ่แล้วว่าดอกประมาณนี้พอไหมครับเนี่ยประมาณนี้ครับ นี่นะครับเราก็จะปรับประมาณนี้ รอบนะฮะเราใส่รอบเลยครับใส่รอบเลยตอนนี้เราจะรอดินวันนี้ครับรอดินมาลงแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ว่า เมื่อวานวิ่งรถวิ่งได้คันเดียวครับ รถวิ่งได้คันเดียวก็ มันได้จำนวนน้อยครับเสียทางเสียวิทยาก็เลยบอกว่าขอให้แมคโครลงแค่ครึ่งวัน ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเราทำงานอยู่ประจำอยู่แล้วกับเสียวิทยา นะครับอดีตผมก็เคยเป็นลูกน้องของเสียวิทยาอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะซื้อรถเอง นะครับก็ย้ายจาก12ไร่มาฮะมาอยู่แปลงนี้ นะครับ เนี่ยเราก็จะใส่หมดเลยครับไม้เมยไม่เก็บครับถมหมดครับโอ้น่าเสียดาย ตรงนี้เป็นโรงงานครับโรงงานแปลงล็อกนะตรงนู้นก็จะเป็นโรงงานเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นซอยเหมือนกันแต่ตรงนู้นอ่ะ ซอยมันจะแคบนะครับแต่ตรงนี้ซอยมันจะกว้าง กว้างมาก นะครับว่าซอยกว้างมากครับตรงนี้จะเป็นขุนศรีนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ ขุนศรีเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกคลองลากค้อนนะครับแต่มันตำบลขุนศรีครับ นี่ฮะ ก็ขุนศรีลากค้อนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนี่แหละมันจะสองตำบลนี่แหละ แต่ก็อยู่ในเขตอำเภอไทรน้อยฮะเขตเดียวอำเภอเดียวกัน เนี่ยเราจะต้องใส่ ผมต่ำกว่าคาน5 เซน รอครับประมาณสัก ไม่เกิน10พ่วงเสร็จครับ ก็เลยจะเก็บเงินตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าเรามีทั้งหมด3หน้างานหน้างาน12ไร่แล้วก็มีหน้างาน2ไร่ครึ่ง ตรงวัดสโมสรนี่ เดี๋ยวให้ดูถนนครับ ถนนเมนค่อนข้างใหญ่ครับ นี่ฮะ ผมไม่รู้นะชื่อโครงการอะไรนะครับแต่ถนนกว้างมาก นี่ตรงนู้นก็กำลังจะขึ้น ขนย้ายเครื่องรีดเมทัลชีตครับกำลังจะติดตั้งนะฮะมาแล้วรถเครนรถ18ล้อมาแล้ว นะฮะเครื่องเจนมาแล้ว นี่หน้างานเราทางเขา ตรงนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ ทางพี่เจ้าของครับอยู่ติดกันก็เลย ขอซื้อดินนะครับซื้อดินสองเที่ยวนะครับ ศรีวิทยาก็เลย นะฮะบอกเที่ยวละ 6,000 ครับ พ่วงละเป็นหัวลากนะพ่วง 6,000 ได้น้ำหนักเนื้อดิน29 ตันกว่า เกือบ30 ตันนะครับ สองพ่วงแล้วก็ มันทีแรกมันจะต่ำฮะมันจะต่ำมุดลงไปอย่างนี้ ขาเข้าออกยากพี่ก็เลยขอซื้อสองพ่วงนะฮะเราก็จัดการเดินแบคโฮมาทำการให้ เดิมทีหินคุกนี่ไม่ได้ซื้อใหม่นะหินคุกก็หินคุกเดิมของพี่เขาเราก็ อันดับแรก ก็นะขั้นตอนการทำเนาะ FC ดูก็คือว่าถ้าเกิดงานกรณีแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ได้สอนนะ พูดสู่กันฟังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนหาว่ารู้แล้วไม่ต้องบอกอะไรอย่างนี้ แต่ผมจะพูดให้ฟังว่าในกรณีแบบนี้ถ้าเกิดเราจะเอาใจของเจ้าของที่นะให้ได้ใจก็คือเราก็ คุยกันเลยจะทำยังไงอันดับแรกเราพับนะฮะก่อนที่เราจะลงดินเราพับหินคุกมาไว้ตรงนี้ก่อน ด้านหน้าแล้วเราดำข้างหลัง พอดำข้างหลังเสร็จย่ำข้างหลังเสร็จปุ๊บเราพับ หินคุกข้างหน้า ไปกองไว้ข้างหลัง นะฮะเอาพับหินคุกด้านหน้าเนี่ยครึ่งหนึ่งไปไว้ข้างหลังตรงที่เราย่ำเสร็จแล้ว เราก็เดินย่ำให้แน่นย่ำเสร็จแล้วก็ไว้ตรงนู้นเสร็จแล้วเราลงนี้อีกพวงหนึ่งพอย่ำเสร็จปุ๊บก็ปูหินคุกไว้เหมือนเดิมเนี่ยสภาพเดิมจะเป็นอย่างนี้ นะครับเทคนิคการทำงานนะครับง่ายๆไม่มีอะไร มันอาจจะซับซ้อนหน่อยแต่มันเป็นสิ่งเป็นเรื่องของจินตนาการที่เราจะต้องคิดได้ ถ้าเราทำได้นะเราก็จะได้ใจเจ้าของที่อย่างเงี้ย นะฮะใช้เงิน12,000 12,000 บาทเจ้าของที่ยิ้มนะครับจากปกติที่ลึกๆเนี้ยปุ๊บเสมอเลย เจ้าของที่ยิ้มเลยครับอย่างนี้ ครับ ส่งงานครับ นะฮะเอาดินใส่นะฮะใส่ ข้างตัวอาคารนะครับตรงนี้จะเป็นอาคารโรงงานนะครับแล้วก็ใส่ด้านในอาคารโรงงาน drop พื้น5 เซนนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อย นะครับตรงนี้ก็ทางเขาก็รีดให้นะครับ รีดให้สวยๆนะครับ อย่างนี้ก็พร้อมเทปูนเลยครับ อย่างนี้ก็ซีลทรายนะซีลทรายตาม เนี่ยฮะตามหลุมตามรอยต่อนิดๆหน่อยๆก็ซีลทรายนิดหน่อยก็เทปูนได้เลย แต่ผมว่าน่าจะเทเลยแหละนะฮะเขาอาจจะไม่ได้ซีลทราย นะครับ นี่นะครับก็ดูครับการทำงานความเรียบร้อยในการทำงานของเรานะครับ นะฮะงานทุกงานเราก็ต้องเป๊ะครับเข้าที่จะเป๊ะได้ นะฮะถ้าเกิดเมื่อกี้เล็กกว่านี้ในเซาะข้างคานแล้วเนี่ย <laughs> นะครับอันนี้เขาก็ทางจะแค่นี้ก็ผู้รับเหมาก็ยิ้มแล้วครับ นะไม่ต้องเสียค่าแรงคนงานมาแต่งนะครับ นี่นะเรียบร้อยก็เหลือข้างหน้า2พ่วงข้างหน้ามันติดแผ่นครับข้างหน้าจะต้องมี slope ขึ้นมาใช่ไหมมันติดแผ่นครับ ปิดแผ่นพื้นเขาวางแผ่นพื้นขวางเรา ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเสียวิยาบอกจะค่อยกลับมาเก็บทีหลัง เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายไป อีกหน้างานหนึ่งนะครับไปหน้างาน2 ไร่ครึ่ง นะฮะใกล้ๆกันนี่นะครับห่างกัน10 โลได้ โอเคครับพี่เพื่อน บุญส่งแบคโฮขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม